มา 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 One, two, three. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพา
แซ่
แซ่บ <laughs> มื้อนี้แม่ชบาพามากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับแกง อยากเอาให้เบิ่ง แกงเห็ด แกงเห็ดใส่บักบวบ บักบวบ แล้วก็ใส่ผักขะแยง <laughs> บักบวบ บักบวบไทยเด้อจ้ะ ไปพ้ออยู่ร้านนั้น ร้านญี่ปุ่นนี่ล่ะ ป้าป้า อันบักบวบ บักบวบ 日本語何？
ヘチマ。
เฮจิมะ เฮจิมะ มันมีขาย มันมี เขาเจ้าปลูกอยู่แต่มันบ่ค่อยมีขายดอก นอกจากสิดวงดีไปพ้ออีหลี มาจ้ะพี่น้องจ้า มากินนำแม่ชบาจ้า ก่อนอื่นแม่ชบาขอบคุณทุกกำลังใจที่เจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ชบาจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า มาจ้ะพี่น้อง บ่หลายอย่าง มากิน มากิน อันนี้ต้มเองนะจ้ะ เส้นมื้อนี้จ้า ลูก <laughs> นอนแล้วเด้ ตอนแรกเนาะ อ้อ อันนี้ผักกับขะแยงเนาะ ผักอิหยังก็ชิโซะที่เขาเจ้ากินกับวาซาบิ โอ้ กินกับซาชิมิแหม แม่ชบามากินกับตำบักหุ่ง ผู้ใดกินผักขะแยงได้กินผักอันนี้ก็แซ่บคือเก่า โอ้ย ผักคือตกค่ะ หิวข้าวแฮงเนาะ ตอนแรก อย่าเฮ็ดบักเขือแม่ เอ้า มี เบิดแล้วติ เบิดแล้วติหมากนี่นะ เอ้า บลูเบอร์รี่นะ ปล่อยลงบ่ได้จ้ะ เพราะว่าแกงนี่มันฮ้อน มันฮ้อนหลาย เหงื่อแตก เหงื่อแตก หนาวมันเงียบๆ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่ได้เว้าโพดเด้ อันออกไปแกงอันนี้อยู่ข้างนอกนะ ป๊าด
ป๊าด ป๊าด
ป๊าด ละลาย หวานไป มันมีภาษาญี่ปุ่นอยู่แม่ชบาจำบ่ได้ แล้วก็บ่จำ เพราะว่าจำบ่ได้ สมองบ่ดี แล้วก็ถั่วแปบ ถั่วแปบ แล้วก็มี <laughs> มะระ มะระเหลือแต่เมื่อวาน พาลูกออกไปหาขี่รถเล่นมา ไปหาเลาะซื้อผัก บ่มีผัก เอาคิดเบิ่ง มันฮ้อนแฮง เทิงมันใหญ่ ฝนมันตกติดต่อกันเป็นเดือน ผักมันเลยบ่มี ไปเบิ่งตั้งหลายร้าน สี่ห้าร้านนะ บ่มีผัก ผักพวกผักสลัดผักหยังแหมบ่มีเลย ไม่ค่อยผัก ลูกหลับมาในรถเด้ เอาลูกมาปลง ปลงลูกไว้ แกงเห็ด เนี่ยค่ะ อุ้ย มุดเดียว เห็ดหัวตะลงหม้อหนึ่ง ลูกเปิดประตูตับๆ ออกไปแล้ว ออกไปหาแม่ข้างนอก เข้ามา นอนแป๊บเดียว นอนบ่ฮอด 10 นาที แม่เฮ็ดหยังเสียงดังเนาะ ลูกก็ตื่น กินกับซุปหน่อไม้ หวานไป ฮ้อนแฮง มีความรู้สึกเดียวกับไปมอดถ่านเลย ไผเคยเผาถ่านบ่ เป็นจั่งซั้นล่ะ เวลาเอาน้ำหวดแล้วบัดนี้ อายฮ้อนมันขึ้นนะ หืม จ๋า
กินน้ำ
อุ๊ย ป้าป้า คุณป้าป้าเหรอ
ป้าป้า ป้าป้า
เออ นี่
ป้าป้า
กินน้ำ
กินน้ำ กินน้ำ
เอิ้นอีก
パパ。
เอาปากมันมา เอิ้นอยู่ก็สิมา
パパ。パパ。パパって。パパ。
何？
กินน้ำ
กินน้ำどこ
คือบอกอาริกาโตปะปะเนี่ย
さよなら。
หืม
パパちょっと行って出かけてくる。
ฮะ
出かけてくる。
何？
出かけてくる。
どこ行くの？どこ？
お店。
何買う？
食べる。
ฮะ
食べる。
あ、お腹空いたの。
うん、お店行きたい。
ここで食べてね。お店ダメ。
お持ち帰り。
うん、お店ダメ。ダメ？ラーメン？
うん。
いいよいいよ、お店で食べていいよ。
お持ち帰りできるよ。
できるわ。パパどこで食べたい？
いいよ、ママ、お店で食べ、なんじゃなくてお持ち帰りにしてね、言ったから、
うん。
ママが言ったことパパ守るね。
うんうん、いいよいいよ。
守るから、パパ家にいるね。
はい。
うん。パパ家でラーメン作るね。
自分で
うん。
お店じゃないの？
うん。ママが、
いいよ、パパ、お店で食べるでしょ。
うん。
行っていいよ。
うん、ママが、お持ち帰りにしてね、言ったから、パパ家で、ラーメン食べるね。
いいよ。
うん。
パパ作りたいは作って。
パパのママがお持ち帰りにしてね、言ったから、パパお店行かないで、じゃあラーメン食べるね。
いいよ。
パパのママが言ったから。
<laughs> พ่อใหญ่เติมแล้วจะไปกินข้าวข้างนอก ก็เลยบอกแล้วว่าจ้าอ้ำอ้ำอ้ำ
うん。
หืมเอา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 
うん。うん。
อืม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 
これ美味しいかな。
นั่นเดี๋ยว
1。
これ美味しいかな。
うん。
これ美味しいかな。
อะไรนั่นนี่โคฮี
コーヒー入ってるね。これ美味しいかな。なんか新発売。夏と柚子。なんかよくわからない。コーヒーと柚子が入ってる。果たして、果たして美味しいんでしょうか。
โอ้ยพ่อกับลูกคือวุ่นวายแท้
อืม
โอ้ยไม่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้พ่อกับลูกวุ่นวายคักออกมาแล้วออกมาแล้ว
น้ำกินน้ำ
意外と美味しい。
กินน้ำกินน้ำ
ななみ飲めないよ。
กิน
まだある
あ、
まだある
これ
まだ入ってる
入ってる。
พอยังเตือนเราจะไปกินข้าวข้างนอกก็เลยบอกแล้วว่าบ่ต้องไปกินร้านกลับมากินห้องเราก็เลยว่าเราบ่ไปกันแล้วเราจะต้มมาม่ากินอยากกินน้ำพอ
อีบอย
หืม
อีบอย
อันนี้บ่ได้ลูกอันนี้ของแม่โอ้
กล้วยกะวะ
โอ้มาทางพี่มาทางพี่มาทางนี้มาทางนี้มาพี่อ้อมไปทางพุ่นอ้อมไปทางพุ่น
ごめんごめん
โอ้โกเมน
ごめん
จ้าโกเมนขอโทษ
ทำไม
อืม
ทำไม
อืม
อุดก็อีกอืม
มาสบายใจเบิ้ง ไปหาพ่อแล้ว
กินนะ กิน กิน กินนะ กิน กินนะ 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 กินนะ
กินน้ำนะแม่ลูก มากินน้ำนะแม่ เผ็ด มา มา ไปกันนะจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย